Hello.
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาเล่นรางตายกันนะคะทุกคน อี พี ที่ยี่สิบเอ็ดนะ ไม่ใช้รถไฟเป็นคาวบอยโอเคนะ โอเคนะคะทุกคน ไปทุกคนเราเข้าที่เปลี่ยนเราเข้าไปที่ห้องเปลี่ยนคลาสกันดีกว่า เราไปเปลี่ยนเป็นคาวบอย อ๋อว่าเมื่อว่าเมื่อวาน อะไรไม่อยาก มาเราจะมาทำเควสไม่ใช้รถไฟนะทุกคน โอเคตอนนี้ผมพี่ก็มาแล้วพี่เหลืออยู่สามบาทตอนนี้ ตอนนี้พี่มีดาวสามสิบเก้านะอันนี้เป็นคลิปเก่านะทุกคนพี่ดองไว้เพราะว่าพี่เป็นไข้นะ ได้ยินว่าเพื่อนพี่เป็นโควิดอ่ะ อืมเพื่อนพี่เป็นโควิดไปติดมาจากน้องตัวเอง อ่าช่วงนี้โควิดก็เริ่มมาแล้วนะทุกคนทุกคนก็ รักษาตัวเองให้ดีๆนะ รวมถึงพี่ด้วยต้องรักษาตัวเองให้ดีๆ เพื่อที่จะได้มาทำคลิปให้ทุกคนดูบ่อยๆเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ มาเข้ามาพี่แอมเข้ามาโอเคเข้ามาสามคน ชูมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นไปมาตอนนี้ก็กำลังโหลดนะทุกคน มาพี่มีโทมอฮอค หนึ่งอัน พอ อ่า ทุกคนก็สามารถฟังได้เลยว่าเสียงพี่มันไม่ดีเท่าไหร่
Sorry.
เสียงพี่มันไม่ดีก็ขออภัยเพราะตอนนี้กำลังเป็นไข้ อะไร ไม่ใช้รถไฟ อืม ตอนนี้เรากำลังทำให้ร้านสรรพสินค้าพังไปแล้ว ยาหน่อยแล้วกันนะทุกคน สองอัน ไปทุกคนออกเดินทาง ตอนนี้พี่ออกมาก่อนคุณโอเลยนะ ข้างหน้าเป็นร้านอะไรเนี่ย พี่อาร์มนี่เดินนำก่อน ข้างหน้าเหมือนจะเป็นบ้านนะทุกคน
Oh yes.
นี่ไงทุกคนบ้าน ทุกคนเราเจอบ้าน เราจะอยู่ในบ้านหลังนี้ก่อนดีไหม เฮ้ยใครใครหล่น เฮ้ยตีตีตี พี่อาร์มนี่มีเป็น pickaxe ในนี้ไม่มีอะไรดีเลย มีแต่ล้ออะไรแต่ว่ามันก็ไปขายได้นิดนึงโอเค ออกเดินทางต่อ เหมือนจะเจอฝูงหมา เอาเลยเอาเลยเอาเลยคุณพ่อให้มันเลยเออ เฮ้ยเฮ้ยเพิ่งฆ่ากันตายเฮ้ยพวกอย่าเพิ่งฆ่ากันตายเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยเกือบ ปึ๊บนี่ โอเค นี่ก็คือ พวกสัตว์เลี้ยงเรานะ เก็บไป ส่งหมาป่าก็ได้เอาไปให้หมาอีกตัวหนึ่งอีกมามากมายได้ นี่ใครอีกแล้วเหรอ เปิดเลยก็ได้เปิดเปิด โอ้ยถือเองก็ได้ พี่แอมวิ่งไปไกลแล้วมั้งพี่แอมไปไม่รอเพื่อนอ่ะ หรือเปล่าเงาไกลตรงนู้นนั่นคือพี่อาร์ม ที่วิ่งไปก่อนเพื่อน พี่เอาค้าอะไรมานะพี่ลืมละ ใครใครใครเปิดเปิด บายบายบายเย่เย่ เฮ้ยทำไมมันน่ากลัวอย่างนี้พอไม่มีพี่อาร์ม ไม่เป็นไรเรามีคุณโพ ถ้าสัตว์ประหลาดตัวไหนวิ่งมาจะเอาคุณโพไปยื่นไปข้างหน้าให้หมาป่ามากัด หัวโพแล้วก็เสียชีวิต แล้วพี่ก็จะรอดไง นี่ เพราะว่าคุณโพคือโล่โล่ป้องกัน
Nope.
ดูสิแล้วว่าเราต้องอยู่อาศัยในบ้านหลังนี้ก่อนสินะ
Yes.
โอ้มันกระตุกอย่างนี้เหรอ โอ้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 ยอาศัยอยู่ในบ้านหลังนี้ปิดปิดปิด อย่าให้พวกซอมบี้มันเข้ามาได้ เป็นอะไรลำบากที่สุด นี่ไงพวกทิ้ง อะไรโคมไฟมาแล้ว อันนี้เก็บอู้ออกทำไมอ่ะ เก็บอันนี้ไปด้วย เออปิดไปเลย ไอ้พี่ยาม ทำแบบนี้ทำไม ปิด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  Oh girl, what you step, what you, what you step. Oh, A N E N I N E N I. เอายาให้พี่ยาม เอ้ยปึ๊บปึ๊บโอเค หูยสวยอ่ะ วิคาร์บอยเหรอ ไม่ สองตัวเลยคาร์บอยสองตัว ก็จะมีม้ากันละสิแต่ว่า ก็มีอาชีพ มีคนหนึ่งที่ไม่มีม้า ไม่เป็นไร ให้ทุกคนสองตัวไปใกล้มัน มันวิ่งมามันวิ่งมาแล้วไม่ อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหแม่นจัง แม่ อุ้ยอุ้ยม้าม้าม้า ม้ามันวิ่งตามม้ามันจะฆ่าเรา
Nope.
โอ้โห โกรธเคียนอะไรมัน เออไม่ค้าง ไม่ใช่ค้างสิ พี่ไม่ได้ค้าง พี่ยืนนิ่งเฉยๆ <laughs> มันเมื่อยมือ อีอาอีโออูอี อีอูอาอุยอาอาอา ตอนนี้ก็กลับมาแล้วนะ Let's go! พี่ยามไปไม่รอเพื่อนเลยอย่างนี้พี่ยามไม่ต้องไปเลยพี่ยามไปอยู่ด้านหลังเลยเดี๋ยวเราไปอยู่ด้านใน
What?
ทุกคนฟังออกไหมเมื่อกี้พี่พูดอะไร บาลังบาลังนี้ คือบอกแวะ คือบอกแวะ แวะ แวะเอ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 ะ
Crazy.
มันมีซอมบี้ไหมบ้านหลังนี้ โอ้มันไม่มีอะไรเลยมีมีมี มีอะไรอีกนะ ไอตัวนั้นน่ะตัวช้างอ่ะ อะ ไข่ตุน โอ้ยพี่ก็ต้องคนมาถือไข่ก็วิ่งตามพี่ยาม วิเสียงดีขึ้น
Crazy.
ทุกคนพี่เจอกระบองเพชรมันคือช้างกระบองเพชรไง อ๋อ แคคตัสคักตัส อุ้ยหมู่บ้าน
Oh my god!
เดินมาสองชั่วโมงเจอหมู่บ้านอีกแล้วไข่หล่นหล่นแล้วอุ๊ยแวมไพร์นี่น่ะคุณพ่อหายทุกคนหายไปไหนไม่รู้แต่ตอนนี้เราต้องอาศัยอยู่ในบ้านหลังนี้ก่อนโอ้มีแต่ของดีๆเปิดเลยลูกสมุนโอ้นักกล้ามเราออกไปไม่ได้ออกไปเลยใครจะเก่งกว่ากันระหว่างแวมไพร์กับหมาป่าสุดพี่กล้ามเบิ่มเริ่มเริ่มเริ่มไปฟิตเนสบ่อยโอ้ยพี่อามีของอะไรเพียบไปเลยเนี่ยโอ้พี่เบิ้มอีกสองสามสี่ห้าตัวพี่เบิ้มอีกประมาณห้าสิบตัวพี่เบิ้มอีกเก้าร้อยตัวเก้าร้อยตัว
Crazy.
So they tell me that you looking for the girl for a girl like me. So so they tell me you so they tell me that you looking for a girl like me. So they tell me that you looking for a girl like me. Ha ha my. So they tell me you do looking.
So they tell me that you're looking for a girl like me. มูฮ่าฮ่าไม่มูฮ่าฮ่า ตัดเพลงออกชีมันร้องเพลงไม่หยุดอะ เอเอเอหมา แกทำอะไรอ่ะเมื่อกี้ ทุกคนเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยวันจันทร์พี่ก็จะได้ไปเรียนกับครูฝรั่งแล้ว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  อุ๊ยรหัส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 เอามาเลย จัดการมาเลยลูกจัดการมาเลยไอ้โบ ของดีๆต้องมีใช้เฮาในฟ้านะทำไม อะไรเต็มไปหมดเลยเนี่ย อืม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  หมูฮอฮอฮอ หูหู หูหู ตรงนี้มีอะไร ไม่มีอะไรเลย หืม พี่ไม่น่า ไม่น่า ไม่น่าเอา quest ใช้รถไม่ใช้รถไฟเลย เหนื่อยรู้สึกเหนื่อยเนี่ยเหนื่อยกับคนนี้เนี่ยผมเออไม่ใช่สิ เหนื่อยกับคนผมหาวหาวผมหาวหาว เฮ้ย <laughs> ลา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  ดูสิเอาเยอะมากเลยมัน beautiful ทองมันเยอะมากเลยมัน beautiful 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 for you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  อะไรอะไรพี่อะไรหรออะไรหรอเอาหรอหรอเอ๊ะ จะดื่มแล้วนะ ตอนนี้เรากำลัง แข่งมาราธอน นักวิ่งมาราธอน ไม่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 นี่กำลัง เคยเห็นไหมที่แบบวิ่งมาราธอนเขาจะมีขวดน้ำอะไรนะวางไว้แล้วเขาก็จะหยิบขึ้นมาแล้วก็อึกอึกหรือไม่ก็โยนใส่หัวปึ้ง ตอนนี้พี่กำลัง
What?
เฮ้ยตอนนี้เหมือนเราจะแซงแล้วนะ ไปไป เราต้องชนะ เราอย่าไปยอมแพ้
Crazy.
ใครอยู่ด้านหน้า เฮ้ยคุณโพเขาวิ่งไปถึงตรงนั้นแล้วอย่าบอกนะว่าคุณโพจะเป็น คนที่ชนะในการแข่งมาราธอน ไม่แต่อย่างน้อยพี่ก็ได้ที่สองไง อ๋อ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  วิ คือฟ้าผ่าวิ่งจน กลางคืนแต่พี่มีโคมไฟไง เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ ตอนนี้ป้อมปราการ มองพวกเรา หัวจะหลดเท้า ไปอีกนิดเดียวอย่าไปยอมเขา
Okay.
จะแปลงร่างเป็นหมาป่าเดียวดายออกล่าเจ้าระวังไว้จะกระโดดงับคอกระโดดกัดคอ กระโดดกัดคอโอ้ย โอเค ตอนนี้เราก็ถึงป้อมปราการแล้วนะทุกคนโอเคเอาเป็นว่าไปต่อกัน อี พี สอง
See you next time.
บ๊ายบาย